เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมห้องเรียนวิศวกรสังคมรุ่นที่ 2 Social Engineer Classroom เพื่อพัฒนา Soft Skill ให้แก่บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และตอบโจทย์ OKR 100% ระหว่างวันที่ 24-26 เมษายน 2566 โดยมีดร.พลกฤษ แสงอาวุธ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่า กล่าวรายงาน หวังให้บุคลากรนำความรู้ และนำทักษะวิศวกรสังคม ผ่านการพัฒนา Soft Skill ไปใช้พัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่อไป เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ดร.พลกฤษ แสงอาวุธ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่า ร่วมประชุมโครงการสร้างความตระหนักรู้ในด้านจิตสาธารณะและจิตอาสา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า 4 ชั้น 4 อาคารสำนักงานอธิการบดี โดยมีพลตรีอนุสรณ์ โออุไร รองแม่ทัพภาค 4 และรองผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานภาคที่ 4 และตัวแทนมหาวิทยาลัยราชภัฏอีก 4 แห่งในเขตภาคใต้ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อขับเคลื่อนจิตอาสาจากทัศนคติค่านิยม และมุมมองขององค์กร ตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยแห่งความจงรักภักดีเหนือเกล้า เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รับรายงานตัวนักศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รอบที่ 1-4 ประจำปี 2566 บรรยากาศเต็มไปด้วยผู้ปกครอง และนักเรียนที่เข้ามารายงานตัวกันอย่างพร้อมเพรียง ณ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาแผนงานวิจัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ สู่การนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนา เพื่อพัฒนาผลงานวิชาการ วิจัย นวัตกรรม และบริการวิชาการ และพัฒนาแผนงานวิจัย ประกอบการขอรับทุนอุดหนุนการวิจัย จากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ประเภททุนสนับสนุนงานมูลฐาน ปีงบประมาณ 2568 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นรา พงษ์พานิช ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 3 อาคารกาญจนาภิเษกอนุสรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดร.พีระเดช ทองอำไพ ผู้อำนวยการสถาบันคลังสมองของชาติ ศาสตราจารย์ดร.เสมอ ถาน้อย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยพะเยาเป็นวิทยากร